สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ RT Channel กับผมเริ่มต้นอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงเกม Path of Exile เปิดบริการเป็นเซิร์ฟเวอร์ประเทศไทยแล้วนะครับ โดยบริษัทการีนานั่นเองนะฮะ แล้วผมก็เป็นเรียกว่าเป็นผู้เล่นใหม่ละกัน เพราะเลเวลยังไม่สูงตอนนี้เลเวลแค่อยู่ประมาณ 60 เอง สายที่ผมเล่นก็คืออาชีพ witch แล้วก็เน้นไปทางเวท summoner คือเน้นเรียกลูกน้องออกมานะครับ สายนี้มันดียังไงคือเท่าที่ผมเล่นมาก็คือนะ 1เราไม่จำเป็นที่จะต้องมี item แบบ full option อ่ะ ไม่จำเป็นต้องพึ่งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มันดีมากมายอะไร แค่เราหา gem ที่เราจะใช้ skill นั้นมาให้ได้ แล้วก็พวกอาวุธ คือไม่เน้นความดีเรียกไง ความ rare ความสุดยอด ความเทพของอาวุธเท่าไหร่ เราแค่ให้มันมีสล็อตที่เชื่อมกันเท่านั้น เพื่อที่เราจะได้เชื่อม gem ของเราแต่ละเม็ดให้ minion ของเรามันแข็งแกร่งขึ้น ประมาณนั้นนะครับทำให้ต้นทุนในการเล่นของมันเนี่ยน้อย แล้วก็เล่นได้สำหรับผมมันถือว่าเล่นได้ง่ายนะ เล่นได้ง่ายกว่าอาชีพอื่น แต่ข้อเสียของมันก็มีก็คือว่า 1 ตอนนี้ที่ผมมีเลยคือตัวบางมาก นี่พลังชีวิตแค่ 1,400 โล่300 กว่า ตัวบางมาก ตายง่ายมาก แต่ว่าตรงนั้นเดี๋ยวเราจะมีสิ่งที่ชดเชยได้อ่ะเดี๋ยวผมตอนผมพาไปลองลง dungeon เดี๋ยวจะเห็นนะครับว่าชดเชยยังไง งั้นลองมาพูดถึงไอ้สิ่งนี้เลยแล้วกัน ก็คือ skill แล้วก็แนวทางการเล่นแบบง่ายๆ ซึ่งคนที่จะเล่นแบบผมเนี่ยนะ เล่นมาตอนแรกๆเนี่ย พวก gem อะไรอย่างเงี้ยทำ quest เสร็จมันก็จะได้มา ซึ่งหาไม่ยากอ่ะ ได้มาเรื่อยๆเลย แล้วก็เป็น gem ที่ไม่ได้ โอ้โห เรียกว่าหายากลำบากตากตำอะไรขนาดนั้นทำ quest เดี๋ยวก็ได้ทำ quest เดี๋ยวก็ได้ บางทีได้ซ้ำ2-3เม็ดเลยก็มีอ่ะดูกันก่อนแล้วกันนะครับ เอาที่หลักๆเลยก็คือ นี่เลยครับ skill ปลุกซอมบี้ gem ปลุกซอมบี้อันนี้นะครับ ผมเอามาเชื่อมต่อกับ minion life แล้วก็ minion damage ทำให้เลือดมันเยอะ ซอมบี้เลือดมันเยอะขึ้น แล้วก็มี damage เพิ่มขึ้นนะครับส่วนที่หัวเนี่ย อันนี้จะเป็นออร่าซะส่วนมาก อันนี้เป็นออร่าที่ทำให้ mana ผมเนี่ยเด้งเร็วขึ้น เพื่อความต่อเนื่องในการไล่เวทเรียกลูกน้องมาตลอดเวลานะครับ อันนี้เป็นออร่าที่เป็น gem ออร่าที่ทำให้พลังต้านทานเวทของผมเพิ่มขึ้น ซึ่งมันสำคัญผมต้องใช้ไอ้ gem อันเนี้ย หรือว่าจริงๆมันมี gem อื่นที่เพิ่มพลังป้องกันนะ เอาพูดง่ายๆคือพลังป้องกันทุกอย่างนะครับ คุณต้องไปหา gem พวกนี้มาใส่บ้าง เพราะว่าตัวมันบางมากจริง ถ้าเกิดไม่มีพวกนี้โดนทีสองทีร่วงครับ ไม่ต้องเจอบอสด้วย ตัวธรรมดาก็ร่วง แล้วก็อันนี้ครับเป็น skill ที่เรียกว่าเป็น เป็นสิ่งที่ผมขาดมันไม่ได้ skill Face Offering เนี่ย พอเราไล่แล้วนะครับ เราจะระเบิดศพขึ้นมา ตรงนั้นต้องมีศพด้วยนะศพของ monster นะครับ พอเราระเบิดปุ๊บ ไอ้พวกลูกน้องเราทั้งหลายเนี่ย มันจะเดินเร็วขึ้น โจมตีเร็วขึ้น ไล่เวทเร็วขึ้น คือเร็วขึ้นยังเห็นได้ชัด เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกัน อ่ะ ตอนนี้ดูก่อนเฉยๆว่าผมมี gem อะไรบ้าง มาถึงที่อันนี้ครับ skill Summon Raging Spirit ก็คือ ไอหัวกะโหลกอะหัวกะโหลกไฟอะครับ พอเรียกมันออกมาผมเอามาลิงก์กับอันนี้นะครับ Faster Casting ทำให้ผมไล่เวท ไล่ skill เรียกไอหัวกะโหลกเนี่ยไวขึ้น แล้วก็ลิงก์กับ Critical แล้วก็ Minion Damage เข้าไปอีกทำให้มันโจมตีแรงขึ้นแล้วก็ติด Critical บ้าง อาจจะถี่หรือไม่ถี่ก็ไม่รู้เพราะเวลาเรียกออกมาแล้วมันเยอะจริงๆ มันเยอะมาก ประมาณนี้นะครับ มาถึงที่นี้ อันนี้ปลุกวิญญาณของพวก monster ที่ตายแล้วขึ้นมาก็คือ เราชอบตัวไหนผมจะเน้นไปทางพวกไอ้พวกยิงไกลทั้งหลายนะครับ ตัวไหนที่ยิงไกลๆผมก็จะเรียกมันขึ้นมาสูงสุดผมเรียกได้2ตัว ก็ให้มันช่วยยิงเป็นแนวหลังให้เราเพิ่ม damage เข้าไปอีกนะครับ อันนี้ผมใช้ add lightning damage เข้าไปทำให้ไอ้ตัววิญญาณที่เราปลุกขึ้นมาเนี่ย เวลามันโจมตีก็จะติด lightning บ้าง add fire damage เข้าไปด้วยก็เหมือนกับ lightning ครับ คือพูดง่ายๆไอ้ตัวนี้ปลุกขึ้นมา มีผลทั้งไฟทั้งสายฟ้าในตัวเดียวเลย อันนี้ก็สำคัญ Summon Skeleton ซึ่งก็เป็น skill ที่ได้ในช่วงตั้งแต่ช่วงแรกๆ บางคนอาจจะคิดว่า Skeleton เนี่ยมันไม่เดินตาม แต่ว่ามันทดแทนด้วยว่า Skeleton เนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะเรียกได้เยอะ อย่างผมเนี่ยเรียกได้ 10 ตัวนะ ตอนนี้ที่เลเวล 60 นะครับ สามารถเรียกได้ 10 ตัว แล้วยังจะมี Passive Skill ที่มันทำให้เวลา minion ผมก่อนมันจะตายอ่ะหรือมันตายเนี่ย มันจะระเบิดตัวเอง มันก็จะสร้าง damage ได้นิดๆหน่อยๆ แล้ว สายที่ผมเล่นเนี่ยครับ mana เรียกว่าไม่หมด ในกรณีที่เราฉะกับบอสหรือฉะกับตัวที่มันอึดๆแล้วเราสู้ไม่ได้ครับ ผมก็จะไปหลบฉาก ไปหลบอยู่ห่างๆ แล้วส่งไอ้ skeleton เนี่ยครับไประเบิดตัวเองเรื่อยๆ คือกูไม่เน้นคุณภาพเว้ยกูเน้นปริมาณ <laughs> เดี๋ยวมึงก็ตายของมึงเอง ประมาณนั้นนะ ผมก็ลิงก์กันเนี่ย minion speed เพื่อให้มันเดินเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ Physics to Lightning อันนี้ผมใส่ไปมั่วๆ จริงๆ ไอ้พวกลิงก์เนี่ยมันแล้วแต่คนจะเอาไปเล่นด้วยนะ อันนี้คือพวก gem ที่ผมพอจะหาได้ณตอนนี้นะครับ พวก damage พวกเพิ่มเลือด พวกทำให้มันเดินเร็วเนี่ยครับ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งอัน คือ Spell Totem Spell Totem เนี่ยความสามารถของมันก็คือว่าพอเราเอามันไปลิงก์กับ skill spell อะไรก็ได้ อย่างสมมติสายฟ้ายิงสายฟ้ายิงไฟยิงนู่นยิงนี่ อย่างผมเนี่ยเอามาลิงก์กับ skill Summon Raging Spirit ก็คือไอหัวกะโหลกไฟ ไอโทเทมอันเนี้ยพอตั้งปุ๊บมันก็จะช่วยผม cast spell ช่วยผมเรียกหัวกะโหลกขึ้นมา แทนที่ผมจะเรียกคนเดียว ก็จะมีไอ้โทเทมเนี่ยมาช่วยเรียกทำให้มันจำนวนมันก็เยอะขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้คือที่สำคัญสำคัญ แล้วผมก็ใส่ minion damage เข้าไปให้มันแรงขึ้นไปอีก อ่ะ โดยคร่าวๆที่พูดมาเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าผมจะเน้นในการ เรียกว่าเอาปริมาณเข้าว่า คือตัว minion เนี่ยมันไม่เก่งเท่าตัวเราหรอก แต่ผมเน้นว่าเอาปริมาณเข้าว่านะครับ เดี๋ยวไปทดลองกันเลยแล้วกัน ว่าปริมาณมันจะได้ขนาดไหนนะฮะ โหลดสักครู่สักครู่ ออกมาแล้วออกมาแล้ว เดี๋ยวผมยังไม่ลงทะเบียนเข้าร่วมอะไรกับเขาทั้งสิ้น ตอนแรกเนี่ย ก็ลุยเดี่ยวไปก่อน ลืม buff ว่ะ เรียกนี้ไปก่อนครับ นึกอะไรไม่ออกเรียกกระโหลกไฟไว้ก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาต ไล่ออร่าก่อน อันแรกนี่ทำให้ mana เด้งเร็ว อันที่สองนี่กันธาตุนะครับ แล้วก็มี skill นี้ไว้หน่อยMolten Shell สำหรับเอาไว้ป้องกันเล็กๆน้อยๆ พอเจอบอสก็ใช้ไม่ค่อยได้นะครับ ตีทีทะลุหมดทีนี้พอเรามีศพแล้วนะครับ ผมก็จะเรียกซอมบี้ก่อน ซอมบี้ตอนนี้ผมเรียกได้7ตัว ผมก็ต้องการ7ศพได้แล้วซอมบี้7ตัว ทีนี้เราก็ไปหาเหยื่ออีก เอาเพิ่มเอาเพิ่ม7ตัวนี่นะครับผมเรียก skeleton ต่อ skeleton ผมเรียกได้พร้อมกัน10ตัว นี่ฮะตอนนี้ก็มี17ตัวแล้ว17ตัวผมเรียกโทเทมขึ้นมาอีก โทเทมก็จะช่วยไล่เห็นไหมช่วยไล่ไอ้ตัวกระโหลกไฟมาให้ผมอีก
Life is fleeting.
อันนี้คือ step การเล่นของผมนะครับ ง่ายครับหา gem อะไรมาใส่ก็ง่าย ทีนี้พอเรามีกองทัพประมาณนี้ตอนนี้กี่ตัวเนี่ย20กว่าตัวแล้ว เดี๋ยวเราหา monster กลุ่มใหญ่ๆ เอาใหญ่กว่านี้ได้ไหม เดี๋ยวเดินเดินออกไปอีกเลย เฮ้ยไปไหนกันหมดฮัลโหล3ตัว4ตัวโอเคมีตัว mini boss ด้วย ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมนึกอะไรไม่ออกก็จะกด skeleton เนี่ยให้ลุกขึ้นมาเรื่อยๆ คือแบบง่วงๆลุกขึ้นมาแล้วให้มันวิ่งไประเบิดตัวเองพร้อมกับปักโทเทมไว้ถ้ามีเวลาว่างก็กด เรียกกระโหลกไฟขึ้นมา แต่ถ้าเกิดว่าเจอศัตรูที่แบบมาเยอะๆแล้วเราต้องการฆ่าไวๆหรือเวลาเจอบอสนะครับเดี๋ยวเหลืออีก skill ที่ผมไม่ได้ใช้ ผมอยากเจอแบบกลุ่มใหญ่กว่านี้ ตอนนี้มันก็เดินกันยุบยับไปนะ สมมุติผมใช้ตอนนี้แหละ พอมีศพปุ๊บกดตัวนี้ขึ้นมาครับ skill Face Offering สังเกตไหมครับว่า monster มันจะวิ่งเร็วขึ้น วิ่งเร็วขึ้นตีเร็วขึ้นแล้วก็ไอ้โทเทมของเรามันก็จะไล่เร็วขึ้นด้วย อาจจะมาไม่กลุ่มใหญ่ๆ ปักไว้พอมีศพปุ๊บระเบิดศพ โถตายไวไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หาใหม่ เยอะพอไหมเนี่ย อ่ะ มีหนึ่งศพแล้วระเบิดขึ้นมา ปักโทเทม และทีนี้ครับหลังจากที่เนี่ยเราเรียกมาทุกตัวพร้อมกันแล้วเราพยายามอยู่แนวหลังไว้ครับสิ่งที่มันทดแทนที่ผมบอกก็คือว่าเลือดเราน้อยโล่เราน้อยสิ่งที่มาทดแทนก็คือไอ้พวกนี้แหละครับลูกน้องของเรา เราเห็นเนี่ยศัตรูมาทางนู้นผมก็การ กดเอา skeleton เนี่ยบังไว้ บังให้เป็นโล่ให้กับเราให้มันไปตายแทนเราครับอย่าพยายามอย่าให้ monster เข้ามาใกล้ตัวเราเพราะว่าเราตัวบางมาก เวลาเราจะเร่ง damage เราก็กดเนี่ยครับกดระเบิดศพขึ้นมาด้วย skill เนี่ยFace Offering เนี่ยครับ เราก็จะสร้าง damage ได้มากขึ้นเพราะว่ามันวิ่งไปหาศัตรูเร็วขึ้นลูกน้องเราวิ่งไปหาศัตรูได้เร็วขึ้นแล้วก็โจมตีเร็วขึ้น damage ก็สบายอันนี้ผมเล่นที่ อันไหนเนี่ยโอ้ระดับกลางถือว่าทำไมน้อยเดี๋ยว กลับไปที่เมืองสักครู่นะ กลับไปที่เมืองหน่อย warp เลยเพื่อความว่องไว ลองไประดับยากสุดดู warp มาซิเลต ไปฉาก3เลยแล้วกัน ตรงไหน marketplace นี่สไตล์ไอเขาแล้วเนี่ย ซึ่งเล่นสายนี้อย่าเหม่อครับท่องไว้ในใจว่าคุณตัวบางมากตัวบางมากๆเวลาผมงงงง่วงนี่ก็ มีร่วงเหมือนกัน ลองเนี่ยระดับ Merciless ฉาก3 act ที่3นะครับ หาศัตรูสักครู่ เมื่อกี้ลืมเรียกตัววิญญาณขึ้นมา นี่ยิงธนูไกลเนี่ยผมชอบ เราก็ปลุกขึ้นมาครับได้2ตัว นี่อีกตัวหนึ่ง ไปลุย เราก็อยู่แนวหลังไว้อย่างเงี้ยครับ นะ สบายสบาย อยู่แนวหลังถ้าศัตรูเข้ามาใกล้ก็ถอยหน่อย เร่ง damage ก็กดระเบิดศพขึ้นมาครับเนี่ยเห็นไหมวิ่งกันยุบยับยุบยับเลย วิ่งไวขึ้นโจมตีเร็วขึ้นนะครับ เราต้องพยายามอย่างเงี้ยฮะเอาลูกสมุนเราเนี่ยมาเป็นโล่ป้องกันไว้อย่าพยายามเดินหน้าขึ้นไปมาก นะ ศัตรูก็จะเข้ามาไม่ถึงตัวเราเพราะมันไม่ว่างครับ มันต้องเลือกสู้กับลูกน้องประมาณ20กว่าตัวของเราตัวใดตัวหนึ่งมันต้องหันไปตีอยู่แล้ว ประมาณนี้ นี่ก็คือสายหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำ ให้คนที่เป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกับผมเนี่ยลองเล่นดูเลเวล60ก็ไปได้สบายๆแล้วก็ไปคนเดียวโดยที่ไม่ต้องอาศัยปาร์ตี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าขาดตกบกพร่องไปอะไรยังไงต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะผมเองก็ยังเป็นมือใหม่ใน Path of Exile เหมือนกันขาดตกบกพร่องต้องขออภัยเป็นอย่างสูงแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ